วันนี้จะพาทุกท่านไปดูการบริหารจัดการขยะของอบต.เชิงทะเลกันครับ
Okay, let's go.
การบริหารจัดการขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลพื้นที่กว่า 37 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 6 หมู่บ้าน ซึ่งมีทั้งแหล่งชุมชน แหล่งท่องเที่ยว โรงแรม และสถานประกอบการจำนวนมาก สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงความเจริญทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มาพร้อมกับปัญหาที่ต้องได้รับการจัดการอย่างจริงจัง นั่นก็คือ ปัญหาขยะมูลฝอย
สวัสดีครับ ผมณรงค์ ปากบารา หัวหน้าฝ่ายควบคุมและจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล อบต.เชิงทะเลนะครับ มีการจัดการขยะอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนแรก อบต.เชิงทะเลได้ว่าจ้างผู้รับเหมาเอกชน ในการรักษาความสะอาดในเขตพื้นที่อบต.เชิงทะเลทั้งหมด โดยให้บริการเก็บขนขยะจากบ้านเรือนประชาชน สถานที่สาธารณะ สถานประกอบการขนาดเล็ก และเก็บกวาดมูลฝอยบริเวณชายหาดสาธารณะในเขตรับผิดชอบ ขยะในส่วนนี้พนักงานเก็บขนขยะจะคัดแยกขยะรีไซเคิลเพื่อนำไปขายรายได้เสริม จากนั้นรถขยะจะนำขยะไปที่ศูนย์กำจัดขยะของเทศบาลนครภูเก็ตที่สะพานหิน ขยะในส่วนแรกนี้นะครับจะมีเฉลี่ยวันละ 30-40 ตันต่อวัน หรือ 900 ถึง 1,200 ตันต่อเดือน ขึ้นอยู่กับฤดูกาลท่องเที่ยว ขยะในส่วนนี้นะครับอบต.เชิงทะเลจะเสียค่ากำจัดขยะให้กับเทศบาลนครภูเก็ตอยู่ที่เฉลี่ยเดือนละประมาณ 500,000 บาท และคาดว่าหลังจากปีนี้จะมีปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นตามสภาพเศรษฐกิจในพื้นที่ ค่ากำจัดขยะนะครับจะแยกเป็น2ส่วนด้วยกัน ในส่วนของค่าบริหารจัดการขยะ มีงบประมาณในส่วนนี้ปีละประมาณ 16 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นค่ากำจัดขยะที่ต้องจ่ายให้กับเทศบาลนครภูเก็ตปีละประมาณ 6 ล้านบาท และค่าจ้างเหมาเอกชน ปีละประมาณ 10 ล้านบาท ส่วนที่2นะครับอบต.เชิงทะเลได้ออกใบอนุญาตเก็บขนขยะให้กับเอกชนรายย่อย เพื่อไปเก็บขนขยะให้แก่สถานประกอบการขนาดใหญ่ เช่นโรงแรม คอนโด เป็นต้นนะครับ ขยะในส่วนนี้จะมีเฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 5-10 ตันต่อวัน ขยะในส่วนนี้เจ้าของสถานประกอบการเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเก็บขนขยะและค่ากำจัดขยะเอง การจัดการขยะโดยพลังของเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรือที่เรียกว่าอทลซึ่งจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2566 ตามแนวนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ครัวเรือนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะต้นทาง โดยมีการคัดแยกขยะออกเป็น4ประเภท ดังนี้นะครับ อันดับแรกเลย ขยะทั่วไปทางอบต.เชิงทะเลกำหนดให้นำไปทิ้งตามเวลาที่กำหนด โดยเฉพาะถนนสายหลักศรีสุนทรให้นำถุงขยะไปวางไว้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่ง จากนั้นรถจะเริ่มเก็บขยะตั้งแต่เวลาประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไป ส่วนสำหรับในซอย บ้านเรือนสามารถนำขยะไปวางไว้ตามจุดถังขยะได้ตลอดทั้งวัน จากนั้นรถจะเก็บในตอนกลางคืนของทุกวัน ส่วนที่ 2 ขยะรีไซเคิล ทุกครัวเรือนแม้กระทั่งอทลนะครับสามารถแยกขยะรีไซเคิลเพื่อนำไปขายกับรถรับซื้อของเก่า หรือสามารถนำมาฝากไว้กับธนาคารขยะชุมชน เพื่อรับสิทธิสวัสดิการตามที่ธนาคารกำหนด ซึ่งธนาคารขยะชุมชนของอบต.เชิงทะเล ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 ดำเนินการมาถึงปัจจุบัน มีเงินทุนของสมาชิกที่ฝากไว้กับธนาคารมากกว่า 300,000 บาท และธนาคารขยะได้จ่ายสวัสดิการให้กับสมาชิกในกรณีบุคคลในครอบครัวเสียชีวิตแล้วจำนวน 3 ราย สวัสดิการกรณีสมาชิกพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน 3 ราย ธนาคารขยะของเรานอกจากจ่ายสวัสดิการตามที่ได้ตกลงกันไว้แล้ว นอกจากนี้ยังมีการนำรายได้ส่วนหนึ่งที่เป็นกำไรนำไปซื้อไข่ไก่มอบให้กับกลุ่มเปราะบางในชุมชนลำดับต่อมาการกำจัดขยะอันตราย เพื่อป้องกันขยะอันตรายปะปนกับขยะทั่วไปอบต.เชิงทะเลได้ทำจุดทิ้งขยะอันตรายหมู่บ้านละ1จุด หรือจะนำขยะอันตรายมาแลกไข่กับทางอบต.เชิงทะเลได้เช่นกัน โดยกำหนดขยะอันตรายแลกไข่ทุกๆ 3 เดือน ประเด็นต่อมาในเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์ จากข้อมูลที่ผ่านมาพบว่าขยะที่ถูกนำมาทิ้งมีขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้จำนวนมาก เช่นเศษอาหาร ดังนั้นอบต.เชิงทะเลจึงขอความร่วมมือไปยังอทลและครัวเรือนทุกท่าน คัดแยกขยะอินทรีย์ออกจากขยะทั่วไป โดยนำขยะอินทรีย์นี้มอบให้กับผู้ประสงค์ที่จะรับไปต่อไปเลี้ยงสัตว์ หรือขุดทำถังขยะอินทรีย์ ซึ่งเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งว่าถังขยะไม่มีวันเต็ม นอกจากนี้แล้วอบต.เชิงทะเลยังมีบริการเก็บขนขยะชิ้นใหญ่ ที่รถขยะทั่วไปไม่สามารถจัดเก็บได้ โดยกำหนดเก็บขยะชิ้นใหญ่ทุกวันที่ 14 ถึง 15 ของทุกเดือนในพื้นที่หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 5 และวันที่ 29 ถึง 30 ของทุกเดือนในหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 6 โดยพ่อแม่พี่น้องสามารถแจ้งเขียนคำร้องขอใช้บริการเก็บขนขยะชิ้นใหญ่ได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบต.เชิงทะเล
ทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล ที่ผสมผสานทั้งการทำงานของภาครัฐ ภาคเอกชน และพลังของชุมชนผ่านเครือข่ายอาสาสมัครอทล ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายทำให้การจัดการขยะไม่ใช่เพียงการเก็บและกำจัดเท่านั้น แต่เป็นการสร้างสังคมที่มีความรับผิดชอบร่วมกัน เพื่อสิ่งแวดล้อมที่สะอาด และคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของทุกคนในตำบลเชิงทะเล
การบริหารจัดการขยะมูลฝอยที่กล่าวมาข้างต้นนั้น อยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยนายมาโนช พันฉลาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล และคณะผู้บริหารทุกท่าน ภายใต้วิสัยทัศน์ คุณภาพชีวิตดี ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยั่งยืน สวัสดีครับ